On Power X เปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ทำกำไรได้ง่ายๆ ด้วยแพลตฟอร์มการลงทุนที่ดีที่สุดในเวลานี้ ขับเคลื่อนด้วย ai อัจฉริยะ สร้างกำไรให้คุณอัตโนมัติในทุกวินาที ไม่ต้องรู้เรื่องการลงทุน ไม่เสี่ยงขาดทุนอีกต่อไป ไม่ต้องนั่งเฝ้ากราฟตลอดเวลา ทำกำไรได้ตลอดแม้ในตอนคุณหลับ ให้ผลตอบแทนสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีที่ทำกำไรได้ ลงทุนกับเราขั้นต่ำเพียงหนึ่งหุ้น หุ้นละ หนึ่งร้อย บาท เราคือทีมนักลงทุนมืออาชีพที่ลงทุนในหลายรูปแบบ อาทิเช่น การซื้อขายหุ้น การเทรดค่าสกุลเงิน ซื้อขายเหรียญคริปโต สินทรัพย์ดิจิตอล สินทรัพย์ nft และการลงทุนอื่นๆ อีกมากมาย รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท on power x ดอท คอม